อ่ะมา กูน่าจะจำทาง
กลัวจังเลย เพื่อนเพื่อนมันไล่เพื่อนมันล่าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่
ล่าพ่อมึงเหรอ สวัสดีครับผม KaImoon วันนี้ทุกคนอยู่กับผม KaImoon แล้วก็เพื่อนๆของผมอีก2คนนั่นก็คือคุณโฟกแล้วก็คุณออกไซนะแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กับ Roblox map อะไรวะ
แบ็กรูม
Backroom Backroom นี่หลังห้องใช่ไหมตามที่คุณออกบอกมาใช่ไหมคุณออก
ใช่ใช่หลังห้อง
แล้วหลังห้องมันมีความสามารถอะไรวะหลังห้องเนี่ย
ไกลไกล
หลังห้อง
ก็จะมีนวัตกรรมโผล่มาเรื่อย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนดูมึงดูชื่อกูเพื่อนมึงดูชื่อกู KaImoon กูกลายเป็นไก่มูน
ๆมึงอยู่ไหนก่อน
Backroom นี่มันเล่นยังไงวะคือผมไม่รู้เลยนะว่ามันเล่นไงกดเข้ามากูอยากเล่นกูก็เล่นเลยนะกดเข้ามาเล่นเลย Backroom นี่ต้องเข้าไปตรงนี้เหรอ Backroom แล้วทำไมภาพมัน
ใช่แหละ
อืม
กังจังวะทำไมแบบ มันให้ทำอะไรวะ Backroom เนี่ย
นั่นแหละ
เดินไปเรื่อยๆ
คุณ
เดินไป
แล้วพวกมึงอยู่ไหนนี่
อืม
คุณออกอยู่นี่แล้วมึงอยู่ไหนพวก
เนี่ย เนี่ย
อ๋อแล้วไอ้เคียนี่ แล้วพวกนี้ใครวะ
ไม่รู้มัน
มึงใครเนี่ย ไอ้โหด
เดิน มันเดินตามกูมากูไม่รู้
ไปเราไปกันเถอะกูอ่ะไม่กลัวหรอกเว้ย Backroom อ่ะ Backroom มันคือเหี้ยอะไรกูไม่รู้เว้ยกูไม่กลัวเว้ยถ้าเป็นผีค่อยว่าไปอย่างเว้ยไปตามกูมาเพื่อนเอ้ยวิ่งไม่มีวันเหนื่อยเลยเฮ้ยตรงนี้มืดจังเลยวะมีไฟฉายปะ
ไม่มี
อาโลน มีใครอยู่ไหมสวัสดีครับ ฮัลโหล ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย Backroom มีอะไรวะ
ไหนอะไม่เห็นมีเฮียอะไรเลย
กระจอกเหรอวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยแบบ
แบบกากจังวะ
กระโจก
นั่นแหละ
แบบกากจังเลยไปไหนลองวิ่งไปเหี้ยตกใจ Backroom มันคือเหี้ยอะไรกูไม่รู้เว้ยกูไม่กลัวเว้ยถ้าเป็นผีค่อยว่าไปอย่างเว้ย
มันตกใจคนธรรมดาเนี่ยนะ
กูไม่กลัวกูไม่กลัวกูไม่กลัวแค่กูตกใจเฉย
<laughs>
ไม่กลัวไม่กลัว
มึงกลัวห้องโง่ๆเนี่ยนะ
ไม่กลัวกูแค่ตกใจคนเฉยเฮ้ย
มึงมายืนตรงกูเนี่ย
เป็นอะไรวะ
เสียงอะไรวะ
ฮัลโหล
อะไรวะ
รู้มากเลยไม่เห็นมีอะไรเลยป้าตามมา
ไหนวะ
ทุกคนตามมาตาม KaImoon มา KaImoon เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้กูเห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
นั่นอะไรวะ นั่นอะไร
นี่อะไรอะ เพื่อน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 มันดูแปลกๆ
นะ
นั่นอะไร
นะเพื่อน ทำไมมันหยุด
นะ
มันติดอะไรวะ
มัน
อาโลน
นั่นดิ
อาโลน
มึงลองเอาหน้าไปจุ่มดิ
ไม่เอา เอาสั่นเอามันสั่นเพื่อนสั่นใหญ่เลย
อืม บ้านหลังนี้ทำไมถึงสั่น
นั่น
เฮียเฮียเฮียเกมกระจอก
<chuckles> ปิดกระจก
ทำอะไรได้วะไอ้มึงลองเอาหน้าไปถูให้กูดูดิ
อืม
คุณอ๊อกเอาหน้าลองเอาหน้าไปถูดิคุณอ๊อก
<chuckles>
เฮ้ยมันมี2 ตัวเลยวะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรเนี่ย โอ้เกมโคตรกระจอกเลย
เลือดรถไอ้สิ
เฮ้ยแบคทีเรียคือเฮียอะไรวะกูได้เฮ้ยมันตีกูไอ้เหี้ย
มืดจุง
วัด
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
วัดเสียงเฮียอะไรวะ
หอ
อย่างอะไรอะ อะไรอะ
วัด
มันอยู่นี่เพื่อนมันอยู่นี่มาดูมาดูมาดู
หูจะแตก
เสียงดัง
ฮะ
มาดูมาดู มันบ่นเหี้ยอะไรเนี่ย
แป๊บนึงกูขอลดเสียงลงอีกหนึ่งก่อนหูจะแตก
เสียงโคตรดัง เอามันหายไปแล้วเพื่อน มันติดอยู่ในกำแพงทุกตัวเลยเหรอวะ Backroom เหี้ยนี่
นั่นดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแบบกากที่หายเลย
แบบแม่งไม่ผ่านมอตอ
ถามคนฮัลโหล
มา
อ๋อ
อะไรวะ เฮ้ยเกมของคุณนะเนี่ย
ขอบคุณนะครับ
ทัดโฟ
นั่นแหละ
เนี่ย
บัว อะไรวะโฟเบียเหี้ยอะไรสักอย่างอะเออทัดโมโฟเบีย
ฟาสโมโฟเบีย
เฮ้ยมึงลองดูเป็นภาษาไทยนะกด G เป็น drop ใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่มันเขียนว่าดื่ม
อืม
จะเอาอะไรกับภาษาไทยไอ้เจ
กด shift ซีดเปรย์คืออะไรวะ สีสเปรย์เหรอ
อะไรภาษีสเปรย์ what the fuck
กด Q ชูเครื่องมือกด Q กดที่ขวาเครื่องมือกด J จอนั่นคือเหี้ยอะไรวะจอนั่น โอ้เป็นหนังสือ
มันคือหนังสือ
คือเหี้ยอะไรวะ ปืนใหญ่ตารางของเนื้อหาอุปกรณ์ไอ้เหี้ยปืนใหญ่คือผีเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่
รายงานผี
มึงจะไป
ปวดเตะ
เจจูนอล
อ่ะ
โอ้โหภาษาอังกฤษอ่ะมึงพวกมึงอ่านไปเลยกูโง่มากเลยภาษาอังกฤษเนี่ย อะไรอ่ะ
วัด
ของอะไรตก
ของตก กูทายเลยมันเป็นโปรตุเกสแน่นอนมันขยับของตก
ไปเล่น อื
<laughs> ไอสัตว์คุณออกพ่อมึงตาย
ม <laughs>
เอ้ยผมตกใจคุณไอสัตว์ไม่หัวโล้นด้วยคุณออกไม่หัวโล้นด้วย
ไม่ใช่ ไม่อยู่ข้างหลัง
อืม
อ่ะแล้วเมื่อกี้ใครวะ
อืม
เมื่อกี้โฟกเหรอ
อืม
ไอ้ ดูคุณออก
เพื่อไม่รู้นะไฟมันเปิดได้
แล้วเราวิ่งไม่ได้เหรอวะเพื่อน
อืม
เดินช้าจุง
วิ่งอยู่เนี่ย
เราวิ่งไม่ได้กด E เพื่อ
ไฟดับ
อืม
เปิด
แล้วอ่ะ
อ่ะ
ก็วิ่งได้แต่มันวิ่งไม่เร็วอ่ะ อืม
ตามหาผีแบบ
เอ้ ยอย่าเพิ่งทิ้งกูดิมานี่
หาอยู่เออ เออ
อะไรวะ
สมแล้วภาษาไทยเกรดสี่
เออ
พิมพ์ผิดเวรเลย
Why are you นี่คืออะไรวะ
อุ้ย
เอ้ยผีหมาไอ้สัตว์
ผีพ่อมึงผีพ่อมึงผีพ่อมึงดิกูไม่เห็นเหี้ยอะไรทั้งนั้นกูไม่เห็นเหี้ยอะไรกู ปิดประตู ผีจริงดิ
ตายแล้วแอะ
อ้าว
นั่นไงแหกหนึ่ง
แล้วเราล่ะโฟก
ฮะมันไม่ตอบ มันเล่นของ
มันไปแล้ววะเดลี่เดลี่มึงฆ่าเพื่อนกู
ใช่มึงมารับกูดิ
อะ กูเข้าไปในที่น่ากลัวนั่น
ไม่อยากจะบอกว่ากูหลงทาง
เอาสกูปปี้สแน็คมาล่อกูสิ
กูจะฟาดมึงด้วยไม้หน้าสามเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูก็กลัวเป็นนะเพื่อนฮัลโหลเกมนี้กูก็กลัวเป็นนะ
อ่ะว่ามึงเล่นเกมผีเพื่ออะไรเพื่อความกลัวมึงให้คนไม่กลัวผีมาเล่นอ่ะคือตอนนี้กูหลงทางเพราะกูหาทางออกไม่เจอไอ้เหี้ยกูได้ขายคำ
มึงไม่ตามกูอ่ะเพื่อนมึงลงมาชั้นหนึ่งยัง
กูอยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยกูเดินไปเดินมาอยู่เนี่ย
อ๋ออยู่ชั้นสอง เพื่อนเห็นไฟฉายกูไหม
อ้าวแล้วมึง อ่ะไม่เห็นอ่ะ กูอยู่ kitchen อ่ะส่วน208อ่ะ
ชั้นสองแล้วคุณออกเห็นผมไหม
เห็น
ผมทำอะไร
กำลังเดินเข้ามา
ผมทำอะไร
แล้วก็เดินออกไป
จะพูดเอาอะไร
<chuckles>
ไอ้พวกกูทำใจกล้าๆเพื่อเข้าไปรับมึง
อยู่กึ่งกลางระหว่างประตู
เห็นไฟกูไหมเห็นไฟกูไหม
อุ๊ย เสียง
เห็น
เห็นอะไรคุณออก
เสียงอะไรวะ เห็นคุณโฟกแล้ว
อืม
เอ้ยเนี่ยโฟก
สรุป กูก็ออกมาเอง
สุดท้ายก็เอาไว้
แม่งกูเดินวนอยู่บนประมาณสี่รอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูแม่งไม่กล้าเข้าไป
ต้องมาดูน้ำสกปรกด้วยมันก็ต้องมากับกูอยู่ดี
ไปก็ได้ ท่านผู้ชมครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ KaImoon ด้วยขนาดเกมโง่ๆกูยังกลัวกูจะรอดหรอวะที่เกมผีเนี่ยไอ้เหี้ย
ขึ้นบนหรือ
บางทีกูก็รำคาญไอ้เสียง
คุณออก ไม่สบายจังวะ ฮัลโหล
สบาย
มันคืออะไรอ่ะ
เออไฟหลอดไฟ
ปิดประตูด้วยไอ้เหี้ย
อ่ะมา กูน่าจะจำทาง
กลัวจังเลย เพื่อนมันไล่เพื่อนมันล่าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่
ล่าพ่อมึงเหรอ
เออ
ตายแล้ว
กูแตะ
กดออกเกมแม่งเลย
<chuckles> <chuckles>
จริงๆอ่ะไม่ต้องกดออกมึงกลับไปที่รถแล้วมึงก็กดปิดรถเลยก็ได้
ไอ้เหี้ยกดออกเกมแม่งเลย
<chuckles>